คนร้ายไม่ทราบจำนวนซุ่มยิงสิบตำรวจตรีอัสมินยูโซะขณะเดินทางกลับช่วงเทศกาลฮารีรายอกำลังทหารใกล้จุดเกิดเหตุเข้าช่วยเหลือและประทะกันคนร้ายเสียชีวิตสามคนเป็นแกนนำระดับสั่งการหนึ่งคนทหารเสียชีวิตหนึ่งนายล่าสุดมีรายงานว่าสิบตำรวจตรีอัสมินยูโซะเสียชีวิตแล้ว เจ้าของรถคันที่ชนช้างบาดเจ็บเมื่อคืนนัดเจรจากับเจ้าของช้างเวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้พร้อมประสานนายสัตวแพทย์อลงกรณ์มหันนบช่วยดูแลช้างทั้งสองเชือกแล้วด้านร้อยเวรเจ้าของคดีเผยหลังตรวจสอบที่เกิดเหตุน่าจะผิดทั้งสองฝ่ายและต้องตรวจแอลกอฮอล์คนขับรถ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงในเมืองเหอเฟยมณฑลอันเหออันหุยของจีนพยายามช่วยเหลือประชาชนหลายสิบคนออกจากรถบัสสองคันที่ติดอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากหลังน้ำท่วมฉับพลันเพราะฝนที่ตกหนัก
สนับสนุนโดย คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ตราดิวเบอร์รี่